สวัสดีครับพบกับมุมกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีมังกรและก็ลัคนามังกรนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ของทุกๆปีนะครับก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในราศีมังกรนะครับและก็ผู้ที่เป็นลัคนามังกรก็สามารถเข้ามาชมมาฟังได้เช่นกันนะครับแต่หลักๆก็จะถามไพ่เน้นไปทางที่เป็นราศีมังกรนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นด้วยดีเสมอมาตั้งแต่เริ่มต้น นะครับจนมาถึงปัจจุบันวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนั้นก็จะทำการเปิดไพ่จำนวนสิบใบ นะครับพยากรณ์ให้กับชาวราศีมังกรและก็ลัคนามังกรนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ที่เปิดออกมา คำพยากรณ์ที่ออกมาก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับ เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับก็ขอขอบคุณนะครับก็มาดูกันนะครับว่าทิศทางทางการงานการเงิน และก็ความรักโดยประมาณของชาวราศีมังกรนะครับช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นั้นจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับก็มาดูกันนะครับไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรและก็ลัคนามังกรนะครับที่เกิดเปิดขึ้นมาก็คือ Nine of Wands นะครับอัศวินถือไม้เท้า ช่วงบนเวลาดังกล่าวนี้การงานของชาวราศีมังกรและก็ลัคนามังกรนั้นก็บางทีอาจจะเป็น ช่วงงานที่เหมือนชีพจรลงเท้านะครับช่วงเวลาดังกล่าวนี้อาจจะมีการเดินทางบ่อยนะครับอาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่ออกไซต์งานหรือว่าบางทีก็มีต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับบางท่านก็อาจจะมีออกไป สัมมนาหาความรู้ความเข้าใจอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เรียกว่า เป็นช่วงของเวลาที่ชีพจรลงเท้าทำให้ต้องออกเดินทางอาจจะทำงานไม่ก็อยู่กับที่สักเท่าไหร่ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับแต่ก็จะทำความทำงานด้วยความกระหมักเขม้นด้วยความใส่ใจนะครับจะมีการพัฒนาไอเดียใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆเข้ามาสร้างกับการงานให้พุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จดังที่คาดหวังเอาไว้นะครับก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมีเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ Two of Pentacles สองเหรียญนะครับ ในเรื่องของการรับมือกับสถานการณ์ที่มีเข้ามานะครับ ก็จะใช้ความรู้ความสามารถ และก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจพอสมควรในการที่จะปรับสมดุล ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ กับการที่ออกนอกพื้นที่ในการเดินทางบ่อยๆนะครับ ก็รับกับสถานการณ์ ในการรับปรับสมดุลให้เกิดขึ้นในความเหมาะสม อาจจะต้องเหนื่อยทั้งสองมือสองเท้านะครับ ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ที่จะต้องเหนื่อย และก็จิตใจก็อาจจะต้องเหนื่อยด้วยเช่นกันนะครับ กับการรับมือกับสถานการณ์ของการงานที่ไม่ได้อยู่กับที่ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ งานที่เข้ามาเยอะนะครับ Eight of เอ่อ วานนะครับ แปดไม้เท้านะครับ งานที่เข้ามาทั้งงานประจำงานเสริมเพิ่มเติมก็มางานออนไลน์ต่างๆที่มีเข้ามา แบบพุ่งตัวในช่วงนี้นะครับ ที่จะต้องรับมือกับสถานการณ์การงานนี้ เพราะฉะนั้นชาว ราศีมังกรนั้นจะต้องรับมือแล้วก็มีการวางระบบระเบียบในการทำงานพอสมควรนะครับ จัดลำดับในเรื่องของการงานให้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมที่จะไปสู่ความสำเร็จนะครับ มองแนวทางงานไหนที่จะให้สำเร็จก่อนงานไหนที่จะให้สำเร็จหลังก็ต้องวาง ลำดับในการทำงานรับมือกับสถานการณ์ เหล่านั้นไม่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ Two of Wands สองไม้เท้า อาจจะต้องรอผู้ที่เข้ามาช่วยงานเข้ามาสนับสนุนงาน เพราะบางทีงานเยอะก็อาจจะต้องหาผู้ช่วยผู้ หรือบางทีธุรกิจที่มีการขยับขยายตัวนะครับ ที่บางทีธุรกิจการงานมากขึ้น ก็มีการขยับขยาย ธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้นแบบฉับไวนะครับ ก็จำเป็นที่อาจจะต้องหาผู้เข้ามาร่วมหุ้นลงทุน หรืออาจจะผู้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการงานในช่วงนี้ที่จะต้องอาศัยจากผู้อื่นเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนบุคคลหรือว่าจะเป็นที่เป็นเข้ามาเป็นแบบหุ้นส่วนที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในช่วงนี้นะครับทิศทางทางการงานก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ The High Priestess นะครับ บางทีก็มีสถานการณ์ของความไม่ชัดเจนอาจจะมีเข้ามาด้วยนะครับ หรือ การใช้ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องในการพิจารณากับการจะดำเนินการอะไรนะครับ ใช้เซนส์ความรู้สึกมาเป็นตัวช่วยด้วยนะครับ บางทีความรู้ความสามารถนั้นก็บางทีอาจจะไม่เพียงพอนะครับ อาจจะต้องนำสัญชาตญาณและก็ความ รู้สึกเซนส์สัมผัสพิเศษเข้ามาประกอบด้วยนะครับ หรือไม่ก็ อีกแบบหนึ่งก็บางทีระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ที่อาจจะเกิดการปรวนแปรในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ อารมณ์ที่ไม่ก็อยู่กับที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับ บางทีก็อาจจะ เหนื่อยมากไปกับการรับมือกับสถานการณ์ที่ต้องปรับสมดุลและก็การ ออกเดินทางบ่อยๆ ชีพจรรองเท้าไม่ต้องเคลื่อนที่บ่อยๆ ก็บางทีทำให้ เกิดความหงุดหงิดได้นะครับ กับช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ก็ทำให้อารมณ์แปรปรวนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ Eight of Cups หนึ่งถ้วยนะครับ ก็โอกาสดีๆในเรื่องของเส้นทางทางการ งานและก็การเงินและก็ความรักที่จะมีเข้ามานะครับ คนที่ว่างงานอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมี งานที่ชอบงานที่รักงานที่ปรารถนาจะมีเข้ามาให้ได้รับโอกาสได้ทำในช่วงนี้มีผู้หยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ที่จะให้ได้เริ่มต้นกับการทำงานแล้วก็มีรายได้ต่อไปนะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆที่มีเข้ามา ให้กับชาวราศีมังกรและก็ลัคนามังกรนะครับ แต่บางเรื่องก็ต้องมีใช้ความอดทนในการรอคอยบ้างนะครับ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะไม่เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันด่วนนะครับ ในเรื่องของการปรับสมดุลนะครับ ที่บางทีเราใช้ความเพียรพยายามพอสมควรเต็มที่แล้วบางทีมันก็อาจจะไม่เกิดดังใจขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้อง อดทนในเรื่องของการรอคอยนะครับ แม้จะต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยนะครับ ก็ต้องอดทนรอกันไป แต่อย่างไรก็ตามก็จะเกิดผลสำเร็จขึ้นนะครับ ที่บางทีเราพยายามแล้วแต่มันก็ยังไม่เกิดขึ้นทันทีทันใดนะครับ ก็ต้องใช้ความอดทนรอกันสักนิดหนึ่ง แต่ช่วงการรอนั้นก็จะทำให้เราได้คิดอะไรหลายๆอย่างนะครับ หาแนวทางในการที่จะ นำมาพัฒนานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ การรอคอยก็ทำให้เราได้คิดและก็มองเห็นถึงความสว่างสดใส อะไรที่บางทีเราปรับรับมือยากบางทีถ้าเรา ได้การรอคอยแล้วก็พิจารณา ก็จะทำให้เรามองเห็นแนวทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ในการที่จะแก้ปัญหาในการที่จะรับมือกับอุปสรรคต่างๆนะครับ Six of Pentacles หกเหรียญนะครับ ก็ได้รับ การ ที่ การงานก็มีการกระจายงานที่ดีนะครับ ก็ตรงกับที่งานเยอะที่มีเข้ามานะครับ ก็จะทำให้การวางระบบระเบียบในการกระจายงานนั้นจะเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับ ก็จัดรูปแบบ ให้เกิดความสำเร็จอะไรควรจะเสร็จก่อนเสร็จหลังก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็มี การกระจายให้เกิดความเหมาะสมขึ้นนะครับ การงานก็จะเกิดความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ The Hermit นะครับ ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้บางทีก็อาจจะรอความช่วยเหลือจาก ผู้อื่นที่เข้ามานะครับ ก็มาช่วย สร้างแนวคิดใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ ในการที่จะก้าวไปข้างหน้า ไปสู่ความสดใสสู่ความเติบโตที่ดีนะครับ หรือบางคนก็อาจจะจำเป็นจะต้องนำนำหลัก เกี่ยวกับธรรมะเข้ามาช่วยเสริมสร้างในเรื่องของการงานด้วยนะครับ มาพัฒนา เพื่อให้การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ เพราะว่าบางทีหลักธรรมทางหลักศาสนาก็มีเข้ามาเกี่ยวข้องช่วยให้การงานของเราเติบโตได้ด้วยดีนะครับ อย่างอิทธิบาทสี่นะครับ ที่เรานำมาใช้ และก็เกี่ยวกับพรหมวิหารนะครับ ที่ พรหมวิหารสี่ที่เอาเข้ามาใช้ในเรื่องของการทำงานบริหารงานก็ทำให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ จะเกิดความสำเร็จในเรื่องของการงานขึ้น ก็หลักธรรมะดีๆที่อาจจะต้องนำมาใช้ผสมผสานกับความรู้ความสามารถนะครับ แล้วก็ Eight of Wands หนึ่งไม้เท้านะครับ ทิศทางของการเริ่มต้นงานที่เป็นไปในทิศทางที่ดี ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ เส้นทางใหม่ๆของการงานที่มีเข้ามากับการเริ่มต้น ก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ก็ทำให้มีอะไรใหม่ๆเริ่มต้นในเรื่องของการงาน ที่ดีด้วยนะครับ คนที่ ไม่มีงานทำก็มีโอกาสได้มีงานทำ เจ้าของธุรกิจการค้าที่มีทำงานอยู่แล้ว ธุรกิจที่ดีอยู่แล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นขยับขยายอะไรหรือเพิ่มสาขาใหม่เพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำให้ เป็นไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับ เส้นทางทางการเงินบางคนก็มีการโกอินเตอร์นะครับ มีการติดต่อกับชาวต่างชาติ การขยับขยายธุรกิจที่เกิดขึ้นก็ เมื่อก่อนบางทีก็อาจจะแค่ทำอยู่ใน วงรัศมีไม่กว้างไกลสักเท่าไหร่อาจจะอยู่ในแค่จังหวัดหรือใน หลายๆจังหวัดในประเทศ แต่ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะมีการขยับขยายไปถึงต่างประเทศก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่จะมีเข้ามานะครับ นี่ก็เส้นทางทางการงานของชาวราศีมังกรและก็ลัคนามังกรนะครับ ก็ทางการงานก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ แม้ว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ กับการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ และก็งานที่เยอะ และก็จำเป็นที่จะต้องออก สัญจรนอกพื้นที่บ่อยๆนะครับ การทำงานไม่ก็อยู่กับที่สักเท่าไหร่ อาจจะต้องเดินทางบ่อยก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ และก็การอดทนรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่มีเข้ามานะครับ และก็การรอคอยและก็รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือหุ้นส่วนก็เป็นไปในทิศทางที่ดีก็จะทำให้การงานช่วงเวลาดังกล่าวนี้ก็เป็นไป อย่าง รุ่งเรืองเติบโตที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องเส้นทางทางการเงินนะครับของชาวราศีมังกรและก็ลัคนามังกรในช่วงนี้นะครับ ก็เส้นทางทางการเงินก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในเรื่องของ รายได้รายรับที่มีเข้ามานะครับ ที่การทุ่มเทด้วยความขยันหมั่นเพียร ด้วยความบากบั่นนะครับ ในการที่จะสร้าง หารายได้เข้ามาอาจจะด้วยเนื่องจากมีรายจ่ายที่สูงด้วยเช่นกันนะครับ ที่จะต้องหาราย ได้รายรับเข้ามาเพื่อให้เกิดความสมดุลในการดำเนินชีวิตนะครับ ทั้งรายจ่ายรายรับให้เกิดความเหมาะสมขึ้นก็มีการขยัน เป็นพิเศษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ และก็งานก็มีเยอะที่จะต้องรับมือต้องทำนะครับ ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆ เส้นทางทางการเงินที่มีจากรายได้รายรับเข้ามานะครับ บางคนก็ในเรื่องของการมีโชคมีลาภที่มีเข้ามาที่ได้รับเงินก้อนโตๆเข้ามาด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการ ได้รับบ้านรับรถใหม่ที่อาจจะมีเข้ามา คนที่ไม่มีบ้านไม่มีรถก็จะมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถเกิดขึ้นนะครับ หรือคนที่มีอยู่แล้วก็อาจจะได้มี บ้านใหม่เข้ามา หรือไม่ก็ รถคันใหม่เข้ามา มีการเปลี่ยนรถเก่าออกไปบ้าน บ้านอาจจะมีการเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นสิ่งดีๆที่มีเข้ามานะครับ ส่วน บางคนก็ด้วยความมีเสน่ห์นะครับ ก็จะมีผู้เข้ามามอบในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินของมีค่าให้มีเข้ามาได้เช่นกันนะครับ กับความมีเสน่ห์บางทีก็ให้มาซึ่งซึ่งหน้าหรือบางทีก็ให้มาแบบลับๆที่มาเปิดเผยไม่ได้นะครับ ที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูทำให้การเงินในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ แต่รายจ่ายก็มี เช่นกันนะครับ ที่จะต้องจ่ายออกไปนะครับ กับบางทีก็ เกี่ยวกับ การใช้จ่ายกับสินของที่มีเป็นหลักๆประจำอยู่นะครับ ที่จะต้อง บางทีมีการโยกย้ายเงินเพื่อให้เกิดความเหมาะสมขึ้น เอาเงินไปโปะจ่ายตรงนั้นที่บางทีอาจจะมีการค้างชำระอยู่บ้างอะไรบ้างนะครับ ที่จะต้องเอาไปจ่ายให้ลงตัวย้ายจากตรงโน้นมาโปะตรงนี้นะครับ เพื่อในส่วนที่ตรงที่มีมากเกินอยู่แล้วก็อาจจะไปเอาย้ายมา มาเติมไอ้ตรงที่มันกำลัง ว่างเปล่ามันที่มันยังขาดอยู่นะครับ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมขึ้นนะครับ ในเรื่องของค่างวดต่างๆ ค่าบ้านเช่าค่าน้ำค่าไฟที่จะต้องมีรายจ่ายในช่วงนี้ที่มีเข้ามาที่จะต้องพยายาม ทำงานอย่างเรียกว่า ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะครับ ช่วงเวลาดังกล่าวนี้แต่ก็มีรายได้เข้ามา ที่ดีนะครับ รายจ่ายก็อาจจะเกี่ยวกับการเสริมสวยเสริมความงามเสริมความหล่อที่อาจจะมีเข้ามาในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าอาภรณ์การ เสริมแต่งสรีระร่างกาย ให้ดูดีดูหล่อขึ้นก็จะต้องใช้จ่ายพอสมควรเช่นกันนะครับก็เป็นรายจ่ายที่มีเข้ามาบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลและก็เผื่อแผ่ ให้การช่วยเหลือกับผู้ที่ด้อยโอกาสด้วยในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร และก็ลัคนามังกรนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับของชาว ราศีมังกรและก็ลัคนามังกรนะครับคนที่ ไม่ค่อยจะออกสังคมเท่าไหร่นะครับก็บางทีก็อาจจะอยู่แบบสันโดษใช้ชีวิตแบบ อยู่ลำพังแบบเป็นส่วนตัวนะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้พบปะผู้คนสักเท่าไหร่ก็ยังต้องกรองความโสดต่อไปนะครับโอกาสที่จะ เกิดความรักขึ้นก็มีน้อยนะครับถ้าหากว่า ไม่ค่อยได้ออกสังคมไม่ค่อยได้พบปะผู้คนสักเท่าไหร่นะครับส่วนผู้ที่ มีการเดินทางหรือมีการพบปะผู้คนบ่อยๆก็มีโอกาสในการที่จะเจอความรักที่มีเข้ามานะครับเป็นรักที่ ดีๆบางทีมีคนนำ ความรักที่ล้นถ้วยออกมา มามอบให้นะครับบางคนก็มี เดินทางไกลก็มีการพบหรือ มีรักเข้ามาแบบกระทันหันทำให้เจอเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บยังไม่ทันตั้งตัวก็เกิดขึ้นความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พบเจอกับความรักที่มีในช่วงนี้นะครับบางคนก็ระมัดระวังด้วยนะครับแม้ว่าความรักจะมาทำให้รู้สึกดีๆแต่บางทีก็อาจจะตกไปเป็น ตัวสำรองของใครเข้าก็ได้หรือไปรักที่เขาไม่สามารถเปิดเผยออกสู่สาธารณะได้อันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับที่ บางทีท่านอาจจะเป็นเป็นตัวเลือกหรือตัวสำรองของใครเข้าอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ และก็ คนที่มีคู่ความรักที่ ใช้ชีวิตคู่อยู่แล้วนะครับก็ บางคู่นั้นก็อาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบ้างนะครับที่บางทีรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ได้ เป็นที่ถูกรักแล้วหรืออย่างไรนะครับก็จะมีการรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจบ้างกับ ความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็อาจจะ เก็บเงียบเก็บความอดทนเอาไว้ ในใจก็ได้นะครับ เอายังไม่แสดงอะไรออกนะครับ แต่ส่วนมากความรักความสัมพันธ์นั้นของคู่รักก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นส่วนมากนะครับ แม้บางคู่นั้นอาจจะมีความรักในแบบผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตาม ไม่มีความหวานแหววก็ตามนะครับ ก็ความรักก็มีความมั่นคงที่ดี ความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับ ก็เป็นทำให้รักที่ดีๆมั่นคงต่อไป บางคู่ก็จะต้องใช้ในเรื่องของการปรับสมดุลบ้างในความรักความสัมพันธ์นะครับ บางทีที่ รักที่ผ่านๆมาบางทีก็อาจจะใช้ความอดทนกันมานะครับ ด้วย สถานการณ์หลายๆอย่างที่อาจจะเข้ามาสร้างความอึดอัดขึ้นที่อดทนกันมาก็จะมีการปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะครับ ก็ กับการสร้างสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ด้วยการไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ไปท่องเที่ยวที่โอกาสเดินทางไปเที่ยวด้วยกันเพื่อมีกิจกรรมดีๆด้วยกัน เกิดทริปดีๆที่กัน ที่ดีๆด้วยกันนะครับ ก็จะสร้างความรักความสัมพันธ์ให้ ถ้าที่ผ่านมาไม่ค่อยดีก็จะมีการพัฒนาไปสู่ทางทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนที่ดีอยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักก็จะมีการพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้น มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้ความรักมีความมั่นคงที่ดีต่อไปนะครับ ก็ โดยประมาณนี้นะครับ ความ ดวงของชาว ราศี มังกรและก็ลัคนามังกรนะครับ เกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักก็โดยพอประมาณนี้นะครับ ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ชาวราศีมังกรและก็ลัคนามังกรที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใส มีความอุดมสมบูรณ์ มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ